สวัสดีค่ะ เดินมาดูว่าใบพลูคาวโตหรือยัง ยังไม่โตค่ะ จะรออีกสัก5 วัน ค่อยลงมาเก็บอีกครั้งหนึ่งแต่ก็เยอะนะเนี่ยค่ะสำหรับ ท่านผู้ชมที่ยังไม่รู้จักใบพลูคาว จะมีลักษณะใบเป็นแบบนี้นะคะ เยอะเหมือนกันแต่ว่าใบยังเล็กอยู่ ที่โตขึ้นมาหน่อยนึงที่ พอดีเก็บแล้วมีอยู่ไม่เยอะนั่นนะคะอยู่ตรงนั้นน่ะ อันนั้นโตแล้ว เยอะนะเนี่ยค่ะ อีก 4-5 วันถึงจะมาเก็บ พลูคาวเนี่ยจะชอบอากาศเย็น พออากาศร้อนแล้วพลูคาวไม่งามเลย นี่เป็นต้นแปะก๊วยค่ะ แวะมาดูว่า ผลยังเยอะอยู่เหมือนเดิมไหมแปะก๊วยนี่ ดกค่ะ ตอนนี้ ลูกกลมๆสีเหมือนมะขามป้อมเลย นี่ค่ะ ที่เป็นขาวๆอ่ะ เหมือนมะขามป้อม งูดกนะ แล้วผลโตต้นนี้ผลจะโตเม็ดจะโตค่ะ ดก ไม่รู้ว่าจะมองเห็นไหมคะที่เป็นสีขาวๆนวลๆนั่นน่ะ เป็นผลของแปะก๊วยนะคะ ดกดีจัง ฝั่งนี้มองไม่เห็นแล้วค่ะมันย้อนแสง เนี่ยใบแปะก๊วยนะคะ วันหลังจะต้องลอง มีคนบอกว่าใบแปะก๊วยใบสดนะคะเอาไป เขาเรียกว่าขยี้ใช่ไหมคะขยี้เพื่อผสมน้ำนิดนึงแล้วก็ กรองเอาน้ำมาสระผมจะบำรุงผมทั้งรากผมแล้วก็หนังศีรษะดีมากๆเลยเขาว่ามาอย่างนี้นะคะก็ยังไม่ได้ลองแต่ว่าใบจะมีรสเปรี้ยวนี่ดูผล ดกดก ดก10 วิค่ะ <laughs>
But yeah, so you're saying,
So cute
I just don't.
so cute น่ารัก
Thank you.
Thank you ค่ะจะเดินไปดูว่ามะเขือขมเขาถอนทิ้งหรือยัง แต่ผ่านเจ้าถึก จะเรียกแมงผู้ว่าเจ้าถึกค่ะ <laughs> เพราะแมงผู้ดูบึกบึนกว่าผึ้ง แมงผู้งานกำลังเก็บเกสรกุหลาบ ปีนี้ผึ้งมีน้อยค่ะ ไม่ค่อยจะเจอผึ้งใน บริเวณนี้เท่าไหร่นัก เจอแมงภู่เยอะกว่า เหลือเลยสักต้นเดียว <laughs> ถอนเรียบ มะเขือขมนึกแล้วค่ะ นึกในใจแล้วค่ะ ไม่มีทางที่จะโตพอให้ได้เก็บไปกินหรอกค่ะ เขาถอนออกหมดเลย เสียดายจัง เก็บสะระแหน่ มีดอกด้วยนะคะ เก็บ ไม่มีใครเก็บ เพราะถ้าไม่เก็บมันจะไม่แตกค่ะ งามเลย หรือว่า ต้นนี้ อันนี้งาม นี่ค่ะ เอากอนี้ อัน มีดอก เก็บไปแค่นี้ก่อนค่ะ อย่าดื้อนะ นั่นไงคะ ถ้าพอฝนโดนเขา มันก็เป็นแบบนี้ ยังมีอยู่อีกหลายต้น นี่เดี๋ยววันหลังค่อยมาเก็บ เก็บไปแค่นั้นก่อนค่ะ แล้วส่วนตรงนี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นเปปเปอร์มินต์ มันจะเป็นกลิ่นคล้ายๆหมากฝรั่ง คล้ายๆกับยาสีฟันค่ะ แบบนี้ต้องเอาไปต้มน้ำชาเท่านั้น อุ้ย นึกว่าเห็ด นึกว่าเห็ดค่ะ <laughs> ไม่สวยแล้ววันนี้ ไม่สวยเลย <laughs> ช้ำหมดเลย เพราะมีอยู่วันหนึ่งลมแรง อันนี้เป็นข้าวโพดนะคะ นี่ วันนั้นลมแรงกลีบช้ำเลย ดอกสวยจัง <laughs> อีกหน่อยพอมีเม็ด พวกกระรอกกับนกก็มาจิกกินหมดเลย นี่รู้สึกว่าจะเกิดเองนะเนี่ยค่ะ พากันจิกกินอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ จิกกินดอกหญ้าค่ะ จิกกินดอกหญ้านั่นเอง ไม่ใช่ค่ะ เขาไม่ได้จิกกินดอกหญ้านะ เขาจิกกินอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ อยู่ตรงเนี้ย ตรงขาวๆเนี่ยค่ะ ฝนหยุดตกก็ลงมาเพื่อที่จะไปตลาดฝรั่งไปซื้อของนิดหน่อยค่ะ อ้าวคลื่นหยุดซะละยืนอยู่ตรงริมน้ำเนี่ยมันเหมือนกับยืนอยู่ริมห้วยจะได้กลิ่นน้ำหอมหอม คลื่นไม่มาแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เป็นผักขมเม็กซิกัน เนี่ยค่ะเขาจะขายอยู่ตามตลาดแขกกับตลาดเม็กซิกันนะคะเม็กซิกันแพงด้วยนะคะ คลื่นมาอีกแล้ว นู่นเป็นคลื่นจากโป๊ะค่ะ คลื่นจากโป๊ะ อ๋อ เนี่ย <chuckles> ต้นไม้ชนิดเนี้ยเวลาเป็นดอกจะเป็นสีนวลๆเป็นช่อเล็กๆอร่อยไม่ใช่ค่ะหอม หอมหอมหลังจากนั้นก็จะเป็นผลแบบนี้ค่ะ อุ้ยเห็นแล้วเหมือนฝักดอกสโหน่บ้านเรา ฝักเล็กๆ จนป่านนี้ยังไม่รู้เลยว่า ผลของต้นไม้ชนิดนี้กินได้หรือเปล่าค่ะ สีคล้ายๆกับบลูเบอร์รี่แล้วขนาดโตเท่ากับบลูเบอร์รี่ด้วยค่ะ ดก ดกนะเนี่ยอยากรู้ว่ากินได้ไหมแต่คิดว่าไม่น่าจะกินได้ ถ้ากินได้ค่ะไม่มีเหลือ นู่นน่ะ ถ้ากินได้ค่ะทั้งนกทั้งคนน่ะเก็บแล้ว ดก ดูค่ะดกมากเลยอ่ะ ดูอันนี้ยังไม่สุกจะพาไปชมผลสุก เมื่อกี้มีแมงภู่หมดแรงตัวหนึ่งอยู่ตรงหลังดอกทานตะวันเนี่ยสงสัยเขาหายดีแล้วนั่นเนี่ยค่ะนั่นน่ะผลที่เกือบสุกสีเหมือนลูกพรุนแล้วก็สีเหมือนบลูเบอร์รี่มันคืออะไรก็ไม่รู้ค่ะอยากรู้จริงๆนะดูนี่โอ้โหดูลูกเนี่ย เนี่ยดูสี โห โอ้โห สวยจัง โอ้ยดูค่ะ นู่นน่ะ อุ้ย สีเหมือนทั้งลูกพรุนสีเหมือนทั้งบลูเบอร์รี่ โอ้โหอะไรกันเนี่ย โอ้โห สวยมากเลย นั่นนะคะ ดกนั่นน่ะ ตรงนี้อีก นั่นค่ะ เนี่ย ถ้าแหวกกิ่งไปก็จะเจอแต่ผลค่ะ ใต้ใบเต็มไปหมด ดกด้วย ไม่เขาไม่ตัด ได้ยินเสียงพวกแนนนี่นะคะ พวกแนนนี่ตอนนี้แนนนี่เริ่มทำงานแล้ว จะเข็นรถเด็กมาเยอะเลย ต้นนี้ไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ อยากรู้มากๆว่ามันคือต้นอะไรเนี่ยค่ะ <laughs> สีน่ากิน ถ้ากินได้ไม่เหลือหรอกค่ะ นกก็จะมากิน คนก็จะกิน อุ้ย ลูนลูนลูน ลูน นั่นนะคะ อุ้ย ลูนลูน ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ